แรนดอมความรักกับหมอดาวค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาถามถึงความรัก ไพ่จะเตือนอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เป็นพลังงานรวมนะบอกไว้ก่อนนะคะ ใครพร้อมที่จะฟังนะคะ ไปกับหมอดาวนะคะ ว่าจะเป็นพลังงานที่ตรงกับลีลาชีวิตของคุณหรือเปล่า <coughs> ไพ่อยากจะเตือนอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักในสัปดาห์นี้นะคะ มาดูก่อนนะคะ ใบแรกนะคะไพ่อยากจะเตือนอะไรเรานะคะไพ่อยากจะบอกว่านะคะ ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงนะคะ อ่าใครเห็นเนี่ยนะคะ จะต้องหลงไหลนะคะ ในตัวคุณนะคะ คุณในสายตาของคนอื่นเขาจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ปากหวานนะคะ พูดแล้วนะคะ มีเสน่ห์อยากเข้าหาอยากพัฒนาความสัมพันธ์แม้กระทั่งอยากเป็นแฟนกับคุณนะคะไพ่อยากจะเตือนว่าช่วงนี้นะคะ อย่าเที่ยวไปหว่านเสน่ห์กับใครนะคะ อย่าไปปล่อยคำหวานกับใครมากนักนะคะ เพราะจะมีคนเข้ามาเยอะแยะจนเลือกไม่ถูกหรือแม้กระทั่งว่าจะทำให้คุณยุ่งยากใจนะคะ ปวดหัวไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงเหลือเกินนะคะ จะมีคนเข้ามามากมายด้วยคำพูดคำจาและบุคลิกของคุณจะดึงดูดนะคะ มีเสน่ห์มากๆนะคะไพ่จะเตือนอะไรคุณเกี่ยวกับความรักใบที่สองนะคะ จะบอกว่านะคะ ใครที่เคยทำให้ใครอกหักในอดีตที่ผ่านมาหรือว่าคุณได้ทิ้งขว้างใครไปนะคะ คนเก่าๆเหล่านั้นจะตามมาหลอกหลอนคุณนะคะ อาจจะมีเหตุบังเอิญที่คุณจะต้องไปพบไปเจอนะคะ อดีตของคุณนะคะ จะทำให้ความรักเก่าๆของคุณวนเวียนมาให้คุณปวดหัวอีกต่างหากนะ แถมคนใหม่ก็มีคนเก่าก็จะมาอะเอายังไงคะ จะสร้างกรรมต่อหรือจะสิ้นสุดเวรกรรมมันก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละนะ แล้วทีนี้เราจะไปดูใบที่สามต่อนะคะ ไพ่จะเตือนอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ ไพ่จะเตือนอะไรนะคะ คุณเนี่ยนะคะ เจ้าชู้ไม่เบานะคะ หว่านเสน่ห์ไปทั่ว แต่ก็ยังไม่ยอม หยุดนะคะ ยังรักสนุกไม่ผูกพันกับใครนะคะ ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ไปได้อีกไกลนะคะ คนเก่าก็มีคนใหม่ก็จะมาแถมนะคะ คุณยังเป็นนักเดินทางอีกด้วย ไม่ยอมหยุดอยู่กับใครนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใครนะคะ สามใบเนี้ยหมอดาวไม่ได้ว่าใครนะ แต่ว่ามันขึ้นมาแบบนี้จริงๆ ถ้าตรงกับลีลาชีวิตใครนะคะ ก็กดหัวใจให้หมอดาวด้วยนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เขาบอกว่านะคะ คุณเป็นคนที่หลั่นล้าสุดๆเลยนะคะ ไม่ยอมหยุดกับอยู่กับใคร แถมยังมีเสน่ห์น่าหลงไหล มีทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ จะกลับมารถไฟชนกันแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ จัดคิวให้ดีนะคะ ปากหวานนะคะ อ่าหน้าตาดีโปรไฟล์ดีเป็นคนมากความสามารถนะคะ แล้วเป็นนักเดินทางอีกต่างหากนะ อยู่ไม่เป็นที่อยู่ไม่เป็นสุขนะคะ ไปโน่นไปนี่นะคะ แล้วก็จะพบเจอคนมากมายนะคะ แถมนะคะ หน้าตาดีหุ่นดีด้วยนะคะ โอ้ยนะคะเสน่ห์สุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าตรงกับลีลาชีวิตของใครนะคะ หมอดาวก็อ่ะขอให้คุณกดหัวใจให้หมอดาวก็พอนะคะ ขอให้โชคดีกับความอ่าหล่อความสวยกับความรักใหม่ๆ แล้วก็เก่าที่จะวิ่งชนกันในสัปดาห์นี้นะคะ